ไปเล่นในโรงเรียนดีกว่า ไม่ต้องกลัวหรอก เฮ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ เฮ้ย ไปเล่นโรงเรียนกันเถอะเรา วันนี้เป็นวันหยุด แต่เราจะไม่กลัวผีเหรอ ได้ยินว่าโรงเรียนเราอ่ะผีดุด้วยนะ ผีดุแล้วไงอ่ะ แล้วเธอจะมั่นใจเหรอ ว่าฉันอ่ะไม่ดุเท่าผี ความดุของผีน่ะ อาจจะวิ่งหนีความแข็งแกร่งของฉันนะ ไปเล่นในโรงเรียนดีกว่า ไม่ต้องกลัวหรอก เฮ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ เฮ้ย
พวกหนูมาเล่นอะไรที่โรงเรียนล่ะฮะ รู้ไหมวันนี้วันหยุด รู้ไหมว่าแถวนี้ผีดุด้วย
ทำไมคุณน้าตัวซีดจังเลยอ่ะ คุณน้าเป็นอะไรหรือเปล่า
ใช่แล้วน้าไม่ค่อยสบายนะดูลิ้นน้าสิ
เฮ้ย
ไม่ได้เลียมานานแล้ว
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องช็อตของพวกเราด้วยนะครับ นี่เลยนี่นี่นี่เยอะแยะมากมายเลย ไปกดติดตามทุกช่องเลย สนุกแน่นอน วู้ฮู้